ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดนะครับหน้ากาก ฟอร์จูเนอร์ คันนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ใช้ผ้าคลุมหัวเกียร์ไว้ก่อนนะครับ ป้องกันหัวเกียร์นะครับ จากนั้นเราก็ถอดนะครับชิ้น ชิ้นช่องแอร์บนนะครับก่อนเลยนะครับ กิบแบบนี้นะครับถอดไม่ยากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอดนะครับชิ้นข้าง ได้เลยนะครับนี่โอ้นี่ชิ้นข้างนี่สวยด้วยนะครับ เป็นลายเคฟล่าสวยมาก ครับ นี่ครับถอดได้เลยนะครับกิ๊บก็มีตามนี้เลยนะครับ ดึงตรงๆนะครับ ดึงตรงๆ แล้วก็ส่วนตัวหน้ากากนะครับ ก็สามารถดึงมาได้เลย นี่นะครับ แล้วก็ส่วนตัววิทยุนะครับวิทยุเดิมเนี่ยเราก็สามารถจะถอดนะครับใช้บล็อก เบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบนะครับส่วน ด้านในนะครับ ด้านในมันจะอยู่ลึกนะครับ เราก็ต้องป้องกันนะครับ ป้องกันเรื่องน็อตหล่นหายนะครับ แล้วก็ อ่านะครับตัวนี้นะครับ ใช้ประเทป ครับใส่ที่หัวมันหัวบล็อกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ใช้ผ้านะครับรองด้านล่าง ป้องกันในตัวเครื่องนะครับที่มาโดนกับหน้ากาก ของแอร์นะครับแล้วก็ถอดออกมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ถอดปลั๊กต่างๆออก ตอนนี้แข็งนิดนึงนะ ไม่แข็งมากไม่แข็งมาก นะครับแล้วก็ปลั๊กไฟปลั๊กสายลำโพงนะครับ นี่นะครับนี่เราก็ถอดออกเรียบร้อยนะครับ กับจอนะครับที่มากับรถ Toyota ฟอร์จูเนอร์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าติดตั้งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ